สวนสัตว์เชียงใหม่คึกคักนักท่องเที่ยวแห่เข้าชมเป็นจำนวนมาก เนื่องในวันแม่แห่งชาติปีนี้ วันแม่แห่งชาติปีนี้สวนสัตว์เชียงใหม่เปิดให้เด็กๆเข้าชมฟรี และพิเศษสุดๆต้อนรับวันแม่สำหรับแม่ลูก 99 คู่แรกที่มาเที่ยวชมสวนสัตว์เชียงใหม่เล่นเกมทายใจพร้อมรับของที่ระลึกสุดพรีเมียมจากสวนสัตว์เชียงใหม่พร้อมชม สิงหาพาเหรดสัตว์น่ารัก ขบวนมัสคอตและสัตว์น่ารักกว่า 50 ตัวในรอบเวลา 11 นาฬิกา ที่บริเวณมินิซูภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ นายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่เผยว่าสวนสัตว์ได้จัดกิจกรรมเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติรวมถึงคุณแม่คุณลูกคุณพ่อคุณลูกคุณปู่ยาคุณตายายพาหลานๆสำหรับ 99 คู่แรกที่เดินทางเข้ามาสวนสัตว์เชียงใหม่ในวันแม่ปีนี้จะได้รับตุ๊กตาสัตว์น่ารักๆสุดพรีเมียมที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้มีเฉพาะที่สวนสัตว์เชียงใหม่เท่านั้นมอบให้เป็นของขวัญเนื่องในวันแม่แห่งชาติด้วยนั้นไม่เพียงเท่านี้นักท่องเที่ยวยังให้ความสนใจรอชมขบวน สิงหาพาเหรดสัตว์น่ารัก รอบพิเศษที่จัดขึ้นในวันนี้เป็นจำนวนมากภายในขบวน ซึ่งประกอบด้วยขบวนมัสคอตสัตว์และสัตว์น่ารักนานาชนิดที่ร่วมในขบวนสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้นักท่องเที่ยวได้ชมพร้อมบันทึกภาพสัตว์และป้อนอาหารสัตว์ได้อย่างใกล้ชิดเช่นนกมาคอฟ้าอกเหลืองสีสันสดใส นกค็อกคาเทลหลากสี แพะแคระจอมซน ม้าแคระเชตแลนด์ขนสวย กระต่ายน้อยซุกชน ไก่ป่าสวยงาม เจ้าอ้นผู้น่ารัก ลูกหมีขอ น้องลาบูบู นกเพนกวินเริงร่าและเหล่าสัตว์น่ารักอีกมากมายที่ออกมาให้นักท่องเที่ยวได้รับชมณบริเวณมินิซูสวนสัตว์เชียงใหม่ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถชมได้เฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์วันละหนึ่งรอบเวลา 11 นาฬิกาตลอดเดือนสิงหาคมนี้ นอกจากนี้เพลิดเพลินกับเหล่าบรรดาสัตว์ขนาดเล็ก สวนสัตว์สัมผัสได้ บริเวณมินิซูและอิ่มอร่อยเลือกชิมอาหารจากร้านดังบนรถฟู้ดทรัคอีกด้วยสัมผัสอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิ 10 องศาที่สโนว์บอดี้วินเทอร์แลนด์ตื่นตาตื่นใจกับความงดงามของสัตว์น้ำต่างๆ ที่เชียงใหม่ซูอควาเรียมทะเลบนดอย และชมการแหวกว่ายของฝูงเพนกวินที่น่ารัก และแวะสักการะโบราณสถานวัดกู่ดินขาวที่มีอายุกว่า 1,000 ปีเที่ยวอย่างมั่นใจสะดวกปลอดภัยกับบริการขนส่งภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ทั้งรถกอล์ฟและรถบริการนั่งชมรอบสวนสัตว์ในบรรยากาศที่ร่มรื่นและสวยงามตลอดเส้นทางภายในสวนสัตว์เชียงใหม่